สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ประมาณ 6 โมงเกือบ 40 นาทีแล้วพี่น้องครับ
ลักษณะ
นี่ครับ
ด้านหน้าเวทีเลยแล้วกัน
ทางพุ้นสิเป็นนั่น
ไปฟังเพลงจังหวะสนุกสนุกส่งท้ายช่วงนี้กันเลยจ้า
ศิลปิน เอา โอ้ ลงศูนย์ ลงศูนย์
เฮ้
มาแล้วครับ อันนี้คือรถลำโพงเรานะฮะ โอ้ย จะเป็นม่วนพี่น้องเอ้ย เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว ลิขสิทธิ์ครับ ขออนุญาตฮ้องเสียงดังๆ นะพี่น้อง ว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ แล้วก็นะฮะ มาที่หน้างานนะ ตอนนี้ก็รอดำเนินการติดไฟแล้วก็ติดระบบจอครับ ก็และเวทีนะฮะ แสงสีเสียงนะฮะ รอสักครู่ครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วล่ะพี่น้องครับ รถลำโพงอีกข้างหนึ่งครับ บรรยากาศตอนนี้ฮะ 18 นาฬิกา 40 กว่าๆ ครับพี่น้องครับ หลังจากเมื่อกี้นี่นะฮะ ฟังพี่เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เอาขึ้นเรียบร้อยครับพี่น้องครับ พบกันแน่นอนกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เจเนอเรชั่นใหม่ครับ ปีนี้ปีใหม่ เวทีใหม่ รูปแบบใหม่ การแสดงใหม่นะครับ ใหม่หมดพี่น้องเอ้ย เห็นเวทีก็คุ้มแล้วครับ ระบบจอ ระบบทัชนะฮะ กันกำลังไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ ฝั่งนู้นรถลำโพงมาแล้วครับ รถลำโพงนะฮะ มันตั้งคราวเดียวดอกพี่น้อง ไงท้องปีนปึ๊บ คราวเดียวแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็รอระบบจอนะฮะ ระบบจอ ระบบไฟนะฮะ แล้วก็ระบบ เกี่ยวกับระบบไฟแหละนะครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะฮะ ระบบไฟเสร็จนี้ ฝั่งพี้กำลังติดตั้งครับ ตอนนี้ 18 นาฬิกา 46 นาทีนะฮะ นี่ครับ ถือว่าทีมงานเราก็เร็วมากนะฮะ ค่อนข้างจะเร็วอยู่ เพราะว่าอุปกรณ์เยอะมากนะฮะ อุปกรณ์นู่นนี่นั่นต่างๆ นะฮะ ส่วนข้างหลังครับจะเป็นการแสดงของไผบุ ผมบ่รู้จักครับ นะครับ อันนี้มวลบรรดาพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงครับ มารอติดตาม <coughs> มารอเบิ่งทีมงานสาวน้อยครับ นี่ครับ หน้าเวทีตอนนี้นะฮะ พี่น้องเบิ่งหน้าฮ้าน พี่น้องเบิ่งหน้าฮ้าน หมดแล้ว หมดแล้ว อันนี้เอาบรรยากาศสดๆ นะฮะ มาให้พี่น้องเบิ่งครับ อาจจะอัปโหลดช้าหรือไม่รู้นะฮะ แต่ว่าก็สิอัปโหลดพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ พี่น้องมาให้กำลังใจหลายครับ แล้วก็ JO1 JO2 เยอะมาก ทีมงาน JO1 JO2 ครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้นะฮะ หน้างาน พี่น้องก็เข้ามานั่งให้กำลังใจ มานั่งให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยแล้วครับ นะครับ บรรยากาศตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเฮามาได้ขึ้นเวทีครับ เดี๋ยวมันจะเป็นการไปขวางการทำงานของเพิ่นนะฮะ ผมก็เลยอยู่สแตนด์บายรอนะฮะ สแตนด์บายรอนะฮะ ทุกอย่างทุกระบบกำลังรอรันอยู่นะฮะ คนก็เร่งมือครับ วันนี้เราเล่น 3 ทุ่มนะฮะ เลิกเที่ยงคืนพี่น้องครับ ตามที่หน้าเพจสาวน้อยนะฮะ เพิ่นได้รายงานแจ้งข่าวพี่น้องครับ พบกันแน่นอนครับวันนี้นะครับ งานฟรีพี่น้อง นี่นะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว สวัสดีครับ ไลฟ์สดสอดแจ้งช่องเดียว ของแท้ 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 เออ ไม่ได้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สุดยอด
โอ้ ยูทูบเบอร์หลายครับ พี่น้องครับ นี่ยูทูบเบอร์เยอะมากนะฮะ ร่วมส่งกำลังใจครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
สวยด้วย
เออ หน้าเวทีตอนนี้ก็คึกคื้นแล้วนะครับ ผู้ใดก็อยากเห็นการแสดงของสาวน้อยครับ
เอาล่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ
ทุกคนก็มาตั้งหน้าตั้งตารอแล้วนะครับ บางคนที่เพิ่นเข้ามาครับ ก็มาให้กำลังใจนะครับ
วันนี้
นี่อาจารย์ใจมากเลย อาจารย์ใจ
ถูกต้องครับ เราเดินทางมาถึงครึ่งทาง สุดยอด ใจนะ ของเรามีทั้งหมด 5 วันด้วยกันนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 3 แน่นอนว่าทุกท่านจะพบกับ
พี่น้องครับ มาร่วมส่งกำลังใจครับ หน้าเวทีครับ ตอนนี้ ติดจอติดหยังแล้ว โอ้ย สิแล้วแล้วพี่น้อง สิแล้วแล้ว อีกไม่กี่อึดใจเดียวครับ มาร่วมส่งกำลังใจ ส่งกำลังใจให้
เพราะว่าเรายังเหลืออีกสองศิลปินนะคะ อีกสักครู่เดียวจะเจอกับคุณออยแสงสี
คุณแล้ว
และปิดท้ายเวทีนี้กับคุณบัวผัน คำโส บอกได้เลย
ครบรสทุกรสชาติพี่น้องครับ
จะไปฟังลำเพลิน
อ้าว เลือกหม่องนั่งครับ แม่ พ่อแม่เลือกหม่องนั่ง มาแล้วครับ มาแล้ว FC เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้สุดยอดมากครับ เออ ขนาดขี้ตมได้พี่น้อง ขนาดขี้ตมได้ คุณอ่ะ คุณเนี่ย คุณครับ นี่ครับ มาแล้วครับนี่ จับจองเลือกสถานที่นะฮะ คุณแม่มันก็จองที่นั่งกันครับพี่น้องครับ
สถานที่สำคัญของ
ที่สุดยอดมากนะครับ บรรยากาศหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อแลงนี้ครับ 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ หรืออาจจะมีหยัง พี่น้องก็มาติดตามครับ เย็นนี้นะฮะ สนุกทุกโชว์ครับ โชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีนี้ครับ จัดเต็มครับ จัดเต็มนะครับ จัดเต็ม
ขออาสาสมัครเล่นเกมบน
ครับ ร่วมส่งกำลังใจครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเย็นนี้ครับ อยู่ที่ บขส. 3 นะครับ ขอนแก่นพี่น้องครับ สถานีขนส่ง บขส. 3 ขอนแก่นนะครับ วันนี้ครับ มาร่วมส่งกำลังใจครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับ เย็นนี้นะครับ เต็มโชว์ครับ ทีมพระเอกนางเอกมาหลังฮ้านแล้ว
มาค่ะ
อันนี้ก็อยู่ที่หน้าเวทีนะฮะ ฝากพี่น้องส่งกำลังใจครับ ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงพี่น้องนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ที่มาร่วมส่งกำลังใจครับ ที่มาร่วมส่งกำลังใจนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับ
ครบแล้ว
อันนี้คือคนมานั่งรอนะฮะ
ครับผม
คนมานั่งถ่าเบิ่ง
มาแล้ว
หมู่บ้านฝนตก
ภาพนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วนะฮะ บรรยากาศหน้าเวทีนะฮะ แม่ๆ มานั่งส่งกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อย ไม่ว่าจะเป็นศิลปินนะฮะ แดนเซอร์นะครับ ทุกตำแหน่งทุกหน้าที่มื้อนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องบาส คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ใครทำเวลาได้มากที่สุด แต่รอบนี้ใครทำเวลาได้น้อยที่สุด นี่เรามีทีมสาธิตครับ เราจะมีเส้นนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่นี่ จุดสิ้นสุดอยู่ที่คุณอ้อม
ค่ะ
โดยเราทำการ